ปีใหม่ทั้งทีคริสต์มาสทั้งทีฉันควรจะเฉลิมฉลอง ก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นค่ะ super organic ค่ะ บอกพี่แววแล้วพี่แววปีใหม่เราต้องมีสิ่งนี้ติดบ้านเราหรือเปล่า <laughs> เพื่อการปาร์ตี้ปีใหม่ของเราดี สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสจริงๆ คือเลยเทศกาลคริสต์มาสมา2วันทุกคนแต่ยังอยู่ในช่วงปีใหม่ไงฉันก็เลยคิดได้ว่าปีใหม่ทั้งทีคริสต์มาสทั้งทีฉันควรจะเฉลิมฉลอง ก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นค่ะ ฉันพาใครมาเฉลิมฉลองรู้ไหมคะ ฉันพาวอวอของคุณแววมาเฉลิมฉลองเพราะว่านางชอบกิน Spanish ฉันก็ชอบกิน Spanish แล้วก็ไปร้านเนี้ยร้านที่เคยมากินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเชฟ perfect cook แม้จำนวนคอร์สจะน้อยหน่อยแต่จำได้ว่าไปอิ่มพอดีแล้วก็แบบชอบวัตถุดิบเชฟก็เลยชวนพี่แววว่าพี่แววเธอมาฉลองคริสต์มาสกับฉันไหมมาฉลองปีใหม่กับฉันไหมใช่ค่ะและนั่นก็คือร้าน Terra ค่ะเป็น Contemporary Spanish นะคะ อยู่ตรงเพชรบุรีค่ะทุกคนค่ะ
มื้อนี้บิมเลี้ยงค่ะ เราจะพลาดได้ไงคะ
ใช่เมื่อดีวิมจัดเลยพี่แววมาเร็วเข้าไปเจอเชฟกันค่ะ เชิญ guest เลยค่ะเข้ามาค่ะเข้ามา
ไปค่ะ
มาดินเนอร์กันค่ะ แต่เชฟจะฟังยากไหมฉันกลัวมากเลยทุกคนนี่ตื่นเต้นมา
เดินไป เดินไป
มาค่ะพี่แวว เริ่มกันเลยยังคะ อันนี้ sangria ค่ะ มีแบบม็อกเทลกับค็อกเทลได้หมดค่ะ เย้ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าร้านนี้นะคะ แตกต่างจากสเปนทั่วไปตรงที่ว่านางเป็น contemporary Spanish เพราะว่าเชฟเนี่ยหรือคุณซานโดรอากิลาร่าเขาแบบเขาอยากแตกต่างจากสเปนทั่วไปเขาบอกว่าคนไทยอาจจะรู้จักอาหารสเปนไม่กี่อย่าง แต่เขาอยากนำเสนอความ contemporary สเปนให้รู้จักมากขึ้น ซึ่งตอนฉันมากินฉันจำได้เลยว่าที่ประทับใจอะความวัตถุดิบว่านางคัดวัตถุดิบของแบบ ถ้าเป็นเมนูปลาหมึกก็จะเลือกปลาหมึกที่ดังที่สุดของสเปนมาให้กิน
ได้ข่าวว่าเธอประทับใจวัตถุดิบยันน้ำมันมะกอก
ใช่คราวที่แล้วฉันถามเขาว่าขายที่ไหนคะขายไหมคะนั่นคือสิ่งนี้คือปกติเวลาไปกินอาหารฝรั่งอะเขาจะมีให้กินน้ำมันมะกอกขนมปังแล้วฉันก็ได้กินแล้วฉันก็อุ๊ยสิ่งนี้หอมมากก็เลยไปถามเขาว่าสิ่งนี้ที่ร้านมีขายไหมคะเขาเลยบอกว่าอ๋อสิ่งนี้เนี่ยร้านเขานำเข้ามาเองน่าจะมีแค่ร้านเดียวในประเทศไทยที่มีสิ่งนี้แล้วฉันก็ไป search ปรากฏไปเห็นว่า top 5 น้ำมันมะกอกที่ดังในสเปนแล้วตอนนั้นนะฉันไม่ได้ซื้อเหมือนฉันก็แบบกินกินฉันก็ลืมไปเลยแล้วฉันก็คิดถึงนางมาตลอดวันนี้ก็เลยจะมาขอซื้อนางเพราะมันหอมอ่ะ ซึ่งเมนูแรกนะคะเขาให้กินเป็นขนมปังเหมือนเปิดคอร์สทุกคนเป็นขนมปัง Catalina style จุดเด่นคือว่าจะย่างด้วยเตา charcoal เนาะแล้วก็เนื้อขนมปังจะติดมันนิดนึงซึ่งสิ่งที่เขาให้กินคู่คือตัว garlic ค่ะเป็น garlic ที่หมัก 5 วันจริงๆเป็น garlic ขาวนะแต่หมักเป็นสีมันจะคล้ำนิดนึงกินตัวนี้เสร็จปั๊บค่อยกินกับ olive oil ค่ะ ฉันจำได้ว่าคนชอบสิ่งนี้คือพ็อกเก็ตชอบมาก กินเผื่อแล้วนะคะ รสชาติเป็นเค็มอมหวานแล้วกลิ่นกระเทียมมันจะหอมขึ้นมาจะไม่ใช่กลิ่นกระเทียมสดมันจะเป็นกระเทียมที่หมักแล้วนิดหนึ่งชอบค่ะแต่ที่ชอบกว่ารอบิ๊มอยู่รอแป๊บหนึ่งน้ำมันมะกอกรอฉันอยู่จ้า
เกลือตัวนี้มันจะมีความพิเศษคือทุ่งแพนโดเนียอยู่ใต้ทะเลเหมือนแบบพืชใต้น้ำแล้วพืชตัวนี้มันจะมีแร่ธาตุเยอะ พอเขาเอาใช้วิธี handmade ที่เอาขึ้นน้ำเกลือขึ้นมาทำมันก็จะติดแร่ธาตุจากตัวแพนโดเนียขึ้นมาก็เลยทำให้พอกินไปครั้งแรกมันจะมีความเค็มปกติทานไปสักพักมันจะมีความหวานอยู่ใน palate ค่ะพอทานกับ olive oil ก็จะรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี
เชฟบอกว่าเป็นเกลือที่ dry on the beach พี่ก็เลยถามออร์แกนิกไหมเขาบอก super organic ค่ะเขาบอกให้กินตัวนี้กับน้ำมันมะกอกหลังจากกินกับกระเทียมค่ะทุกคนค่ะมาได้ยินความพิเศษของเกลือแล้วใช่ไหมคะขอชิมเปล่าๆฉันกำลังคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบคล้ายๆดอกเกลือหรือเปล่านะ กินแล้วนะคะ อ๋อหวานมาที่หลังนิดๆมันไม่เค็มค้างดีกว่าที่รู้สึกนะรอหนูอยู่รอแป๊บนึงเร็วต้องใส่เกลือลงไปน้ำมันมะกอกค่ะที่ฉันฝันถึง เนี่ยฉันขอเบิกตัวเกสช่วยพูดสิมันแตกต่างยังไงกลิ่นมันจะมีความเป็นแบบมันเป็นกลิ่นหอมๆนิดนึงอะซึ่งไม่รู้เป็นกลิ่นโทนแบบแต่รู้ก็ฝากว่าโทนก็ดูจะไม่ใช่ ก็มีฉันมากกว่าเชฟว่าทำไมถึงใช้มะกอกยี่ห้อนี้นางบอกว่าหนึ่งนางชอบความ unique แล้วก็น้ำมันมะกอกยี่ห้อนี้เนี่ยเคยชนะแบบ best in the world มาประมาณ 3-4 รอบแม้ตอนนี้จะมีคู่แข่งเยอะแต่ว่านางชนะมาหลายครั้งมากนางก็เลยใช้มาตลอดตั้งแต่ตอนอยู่ที่บาร์เซโลนาเธอชิมกระเทียมก่อนไหมล่ะ
อ้าวเหรออะไร
กระเทียมที่พ็อกเก็ตรักไหมคะ
กระเทียมอร่อยมาก กระเทียมมันเหมือนมันมีคุณสมบัติอูมามิในตัวที่แบบ เอาชนะเนื้อสัตว์ได้ขนมปังอร่อยมากขนมปังมีความแบบนุ่มเหนียว อืม
เข้าใจไหมเข้าใจไหมทำไมฉันชอบ
อืมมันมีกลิ่นมะกอกอ่ะมันมีกลิ่นเขียวๆของมะกอกอ่ะซึ่งปกติเวลาเรากินน้ำมันมะกอกมันจะไม่ได้ค่อยได้กลิ่น
แล้วฉันกับพี่ว่าเป็นทาสรักมะกอกทุกคนพวกฉันจะมีซื้อติดบ้านไว้กินเล่น
อือหือกลิ่นมะกอกมาทั้งสวน
รู้สึกว่า ซื้อค่ะซื้อกลับบ้านค่ะไม่รู้เขาขายหรือเปล่าเดี๋ยวฉันค่อยไปอ้อนวอนเขา และตอนนี้ค่ะเชฟกำลังเตรียมตัวคอร์สคริสต์มาสให้เรากินนะทุกคนค่ะคอร์สคริสต์มาสจะมีอยู่ประมาณถ้าจะไม่ผิด5จานเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะแต่จะรีวิวไม่ครบทุกจานนะเพราะว่าเรานอกจากกินคริสต์มาสแล้วเราอยากจะกิน à la carte ด้วยต้องเล่าก่อนนะคะร้านนี้นะคะแม้จะเป็น contemporary Spanish แต่ว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่เลยอะเขาบอก 90% คือนำเข้าจากยุโรปและสเปนแล้วเชฟก็เป็นคนคัดเองทั้งหมด มาแล้วจานแรกที่เสิร์ฟในคอร์สคริสต์มาสนะคะเขาให้กินปาเต้ค่ะเขาบอกเป็นหมูแล้วก็เป็นทรัฟเฟิลแล้วก็เป็น honey mustard แล้วก็ pickle ที่ดีคือ honey mustard ลองคุณต้องชอบหมูก็นุ่มๆแต่ honey mustard คือหอมแบบหอม honey และละมุนจ้ะ
มันคือ terrine อะ feel แบบเอาเนื้อสัตว์หลายๆอย่างมาแบบอัดเป็นก้อน
เขาบอกว่าใช้ Iberico pork ค่ะทุกคนค่ะในการทำสิ่งนี้
คือตัวปาเต้มันจะแบบมันๆอูมามิใช่ป่ะ แล้วพอเรากินเจอผักดองรอบๆแล้วมันแบบดีแล้วก็ซอสข้างๆเป็นซอสหวาน
ผักดองเค็มเปรี้ยวตัดมัสตาร์ดหวานได้ดี คือเขาบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูคริสต์มาสที่สเปนทุกคนคะก็คือเป็นพาสต้าทรงเปลือกหอยข้างในเป็นเนื้อสัตว์สับรวมจริงๆมันต้องมีเนื้อวัวด้วยแต่เขาบอกด้วยความที่คนไทยกินเนื้อน้อยเขาก็เลยเปลี่ยนไม่ให้มันมีเนื้อวัวก็จะเป็นหมูไก่ใดๆแล้วก็ถ้ามันจะมีแฮมค่ะทุกคนคะมาขอชิม
หอมฉันไปดูตอนที่เขาประกอบร่างมาเชฟเขาจะอุ่นซุปให้ร้อนๆแล้วก็ราดลงไป
อยาก spoil เธอยังเลยอะ
อ่ะ spoil สิพูดมา
ต้มจับฉ่าย จริงกลิ่นมันมีความแบบต้มผักเยอะๆอะ consommé เขาอะนะ คือซุปเขาจะเป็นใสๆใช่ไหมมีความเชงๆใช่ไหมเขาตัดมันด้วยถั่ว chickpea มันหอมกลิ่น cabbage ที่ชาร์จขึ้นมาในน้ำซุปนะ
อันนี้คือ cabbage นะคะ cabbage กินเข้าไปคือต้มจับฉ่ายสุด
ไม่ใช่เป็นพาสต้าแบบสไตล์ฝรั่งอะมีความแบบต้องออกจากกรอบทุกคนอันนี้คือไม่เหมือน
เนี่ยคือเหตุผลที่เราชอบอาหารสเปนเว้ย มันเป็นอาหารฝรั่งที่ไม่เลี่ยนและมีกลิ่นอายของความเอเชียอะไรบางอย่างอยู่ก็เลยชอบ
แต่พอกินแฮมด้านบนก็คือฝรั่งทันทีแฮมคือเค็มแล้วก็แบบดี และจาน main ของเขาเป็น turkey ค่ะ
นี่สวนหินสวนกรวดอะไรเหรอคะสวยงามมากประดิษฐ์ประดอยมาก
เขาบอกเป็นไก่เอชมาก็เป็น terrine มันฝรั่งค่ะชิม
Terrine มันฝรั่งก็คือมันฝรั่งหั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็มาเรียงเรียงเป็น layer feeling เครปเค้กแต่ว่าเป็นมันฝรั่งอะค่ะ
ฉันประทับใจอะไรรู้ไหม terrine มันฝรั่ง
ใช่ terrine มันฝรั่งอร่อย
เธอมันหอมเนยแบบเหมือนมันบดแต่ว่าเป็นมันฝรั่งเป็นแผ่นๆหอมเนยมากแล้วก็นุ่มไก่เนื้อเด้งค่ะซอสเป็นเค็มอมหวานอ่อนๆ แต่ว่าซอส creamy แหละ
กินเห็ดหรือยัง เห็ดดีมาก
ชอบความที่เขาย่างมาแบบแห้งๆหน่อยแต่ว่ามันมีความมันอยู่ข้างใน
ข้างในยังน้ำชุ่มฉ่ำ
จริงค่ะ ต้องเล่าก่อนนะคะในคอร์สคริสต์มาสจะมีทั้งหมด5เมนูแต่ในคลิปอาจจะดูได้ไม่ครบนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยหรืออะไรเป็นเพราะว่าเราอยากขายเมนูอื่นด้วยแล้วเวลาแบบไม่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไปอ่ะโปรดเข้าใจหนูค่ะทุกคนคะแต่เดี๋ยวขึ้นภาพให้หรือไม่ก็ไปดูในอินสตาแกรมร้านได้ค่ะว่ามีเมนูไหนบ้างค่ะไปค่ะไปกินเมนูอื่นกันต่อ แต่ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากกินมากๆคือ แฮมเพราะว่าสเปนต้องพูดถึงแฮมเขาบอกว่าร้าน
Iberico
ใช่เขาบอกว่าร้านเขามีแฮมที่อร่อยที่สุดในโลกขอชิมสิ
Okay, this is Paleta Joselito. This is 3 years. This is a little bit more salty Reserva. Reserva is 6 years, but for me, I prefer this one.
เราต้องการสิ่งนี้ตอนปีใหม่
หามาค่ะไปหามาค่ะฉันต้องการสิ่งนี้ในวันที่31ธันวาณ moment ที่เขาดาว
เธอจะไม่เคยเห็นตัวแฮมที่มันรีบเรียบขนาดนี้มาก่อนเธอดูชิ้นนี้สิ คือน้องเล่นไฟมากฉันก็ถามพี่ผู้จัดการว่าอันนี้คือใส่น้ำมันเพิ่มนะคะทำไมน้องรีบเรียบขนาดนี้เขาบอกว่าไม่ค่ะเพราะหมูมันมีความจุยซี่ในเนื้อแบบเนื้อมันติดไขมันอยู่แล้วพอตัดมันก็จะเงาเขาบอก สวยงามมากค่ะเป็นคนสวยขาพอวางปุ๊บคือแสงส่องเงะแล้วก็พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยมันมีหลายสัดส่วนที่เขาขาย อย่างตัวนี้คือส่วนที่เรียกว่าพาเลต้าแต่เขาบอกมันจะมีส่วนที่มันเยอะกว่านี้หน่อยคือมีหลายส่วนมากๆให้ได้มาเลือกกัน แล้วก็แต่ละส่วนจะมีเวลาเอจที่ไม่เท่ากัน เป็นไอเบริโกแฮมที่หมักแค่เกลือทะเลแล้วตากค่ะ อย่างขาหน้าเนี่ยหมัก 36 เดือน up ขาหลังหมัก 48 เดือน up ค่ะ ฉันก็เลยแบบโอ้โห18 เดือนเลยเหรอคะชิมค่ะพี่แวว เรามันสาย cold cut อยู่แล้ว ถึงเวลา enjoy ของที่ฉันรักมาก น้องฮามอง
ดีเหรอมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่สัมผัสได้เวลากินพวกนี้ตัวที่หมักนานๆมันจะมีความเค็มและความหวานสุดท้ายนิดนึงเหมือนหวานแบบอันนี้กระพุ้งแก้มน้ำลายมันก็จะออกมาท่วมปากอันนี้ก็จะเป็นเค็มอมหวานหน่อยๆจริงๆแล้วก็แบบพอดีอะเนื้อนุ่มคือไขมันตอนแรกคิดว่ามีแต่ข้างนอกถูกป่ะคิดว่าข้างในมันอาจจะแข็งนิดนึงแต่ไม่พอเคี้ยวไปเคี้ยวมาแล้วเนื้อมันนุ่มขึ้นเรื่อยๆอะอร่อยคือแล้วก็กลิ่นหมูไม่ได้แรงมากขนาดนั้นด้วยอะชอบแต่เนี่ยคือชอบรสชาติแบบหมักพอดีจังเลยขาหนูรัก เล่าความดีงามของแบรนด์โจโซเลโตหน่อย คือฉันถามเชฟว่าทำไมต้องเป็นแบรนด์นี้เชฟบอกว่าเพราะเป็นแบรนด์ที่ the best ham in the world ว่าสั้น คือแบรนด์นี้เนาะจะมีความแบบเลี้ยงหมูอยู่บนพื้นหญ้าและภูเขา ปล่อยและปล่อยหมูฟรีให้วิ่งวิ่งวิ่งจนขาไม่ได้ออกกำลังกายจะจัดฉะนั้นกล้ามเนื้อมันจะแน่นมากๆแล้วค่อยเอามาทำพวกแฮมต่างๆค่ะ แล้วเขาบอกหมูก็คือให้กินแต่พวกโอ๊กรสชาติก็จะอร่อยใด ๆ ซึ่ง อร่อยจริงแพ้สิ่งอะไรพวกนี้บอกพี่แววแล้วพี่แววปีใหม่เราต้องมีสิ่งนี้ติดบ้านเราหรือเปล่า <laughs> เพื่อการปาร์ตี้ปีใหม่ของเราดี ต้องเล่าก่อนว่าร้านนี้นะคะ ตอนเมื่อกี้ให้แล้วมันมีแต่คอร์สแต่ว่าคราวนี้เพิ่งมารู้เมื่อกี้เลยว่านางมี à la carte ก็เลยอ่ะสั่งเมนู à la carte มาค่ะ ก็จะมีที่ชอบมากๆคือของกุ้งแดง อ่านว่าคาราบิเนโรใช่
น้องคนสวยน้องคนสวยค่ะน้องคนสวย
ตัวใหญ่นี่เห็นไหมตอนนี้ มาชอบมากเลยชอบมากเลยครั้งนี้ต้องมีทุกคนต้องได้ดู แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีไส้กรอกที่เขาบอกจุดเด่นของไส้กรอกตัวนี้คือว่าทำจากหมูไอเบริโกโดยที่เขาอ่ะจะรัดให้มันแน่นด้วยความที่เขาเลือกหมูเป็นหมูอารมณ์ดีที่แบบกล้ามขามีการวิ่งค่ะพี่แววคะเพราะว่าปกติที่สเปนจะกินกล้ามขาเยอะเขาก็ให้น้องวิ่ง
ฉันชอบสิ่งนี้มากที่โปรตุเกสก็มีสเปนก็มีถ้านึก texture ไม่ออกให้นึกถึงกุนเชียงที่ไม่หวาน
ชิมค่ะ เข้าใจที่พี่แววชอบฉันชอบมากหนึ่งเค็มมากเค็มแบบเค็มและเนื้อข้างในเขาเป็นชั้นใหญ่ๆเป็นมันบวกเป็นเนื้อแล้วเนื้อเขามันเด้งแบบ เด้งมากๆอ่ะพอมันมัดรวมกันจะมีความแบบทั้งเด้งทั้งแน่นอยู่ด้วยกันอร่อยและไขมันอ่ะเป็นเนื้อเด้งๆด้วยแล้วมันกำลังพอดีและน้ำคือจุยส์มากๆเหมือนเขาย่างมากับมันฝรั่งมันจะมีกลิ่นหอมโรสมันฝรั่งขึ้นมานิดนึงด้วยเป็นเค็มแล้วก็มีเปรี้ยวอ่อนๆท้ายๆเผ็ดนิดแบบน้อยมากๆแต่ทำให้มันไม่เลี่ยนแต่นี่คือความเค็มนี่คือรักค่ะรักมากอร่อยค่ะคนตำต่อมาคอหอยเชลล์ค่ะทุกคน feeling ยำหวานไหม หอยเชลล์คือพอดีมาก
ยำสดชื่นหอยเชลล์กับข้าวโพดแอปเปิลผักชีลาว
ใช่
เลมอนเครื่องแซ่บ
ฉันชอบที่มันมีกลิ่นผักชีลาวรู้สึกว่าโอ้สดชื่นจัง
ต่อไปเป็นน้องคนสวยค่ะ สิ่งที่ทำให้น้องคนสวยสวยขึ้นไปอีกคืออะไรรู้ไหมคะ คือเขาบอกว่า น้องคนกุ้งคนสวยเนี่ยถูก top ด้วย olive oil แบบ pearl ก็คือนางเอา olive oil มาทำเป็น pearl
โมเลกุลา
molecular
กุ้งแดงนะคะทางร้านบอกมาว่าเป็นกุ้งแดงจากเมดิเตอร์เรเนียนเพราะเป็นกุ้งน้ำลึกสีแดงเข้มมาจากทางตอนใต้ของสเปนเพราะเป็นที่ที่กระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมาเจอกันกุ้งมาเลยจะมีความ creamy ไม่กระด้างกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หัวมันมากๆปกติคือสเปนคือย่างเกลืออย่างเดียวฉันได้คราวที่แล้วมากินแล้วชอบมาก
หัวดูมันมากจริงๆ
เอาจริงๆสัตว์จริงเมื่อกี้พอแค่เอามีดแกะขึ้นมากลิ่นมันกุ้งมันพุ่งแบบฟลุ๊ปแล้วหัวคือมันมากจริงๆแต่เป็น creamy ที่เหลวนะมันไม่ใช่แบบมันใช่มันกุ้งแข็งๆมันจะเป็นน้ำแต่ว่าหอมแบบ10 กราบแล้วมันมากแล้วก็เค็มๆค่ะแต่ว่ากลิ่นมันกุ้งคือแบบพีค ขอกินเนื้อ กุ้งหวานแบบหวานที่แท้แม่หวานแบบ เจี๊ยบแล้วก็กรอบข้างนอกแล้วข้างในเขาสุกแบบสุกกำลังแบบใสๆกำลังดีคุณยายผิวข้างนอกแค่ตึงๆอ่ะแต่ข้างในก็คือกรอบกรึบอร่อยมากแล้วเขาวางกุ้งมาบนพริกหวานเวลากินกุ้งใช่ปะก็จะได้กลิ่นพริกหวานที่มันหอมขึ้นมาแต่ในมันกุ้งคือแบบกลิ่นแบบตบแล้วก็รสชาติมีแค่เค็มหน่อยๆแล้วความหวานจากกุ้งล้วนๆเลยนะคือปกติกินกุ้งหวานญี่ปุ่นใช่ไหมก็รู้สึกว่าชอบแต่อันนี้เหมือนกุ้งหวานญี่ปุ่นที่มาในความเป็นตัวใหญ่กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำชอบค่ะ
คือเวลากินกุ้งหวานอะญี่ปุ่นอะ หัวกุ้งมันจะแอบคาวนิดนึงอะแต่อันนี้ไม่มีเลยอะมีกลิ่นแบบ เผาๆไม่ไหม้หอมๆ
จริงๆอ่ะ olive แบบแทบจะไม่ได้กลิ่นเพราะว่ากลิ่นมันกุ้งมันแบบมันฟาดทุกอย่างจริงกลิ่นมันแบบ
หวานมากเลยอะทำไมมันหวานได้ขนาดเนี้ยน้องกินน้ำตาลเป็นอาหารเหรอ
ยังไงนะ และที่นี่นะคะนอกจากจะมีเมนู à la carte แล้วก็มีเมนูตัวคริสต์มาสเนาะที่สั่งให้ถึง31 ธันวาแล้วนะคะที่นี่จริงๆมี dinner course ด้วยมีคอร์สกลางวันและมีดินเนอร์ซึ่ง เมื่อกี้เราคุยกับทางร้านว่าเราจะขอถ่ายนะโนนทางร้านก็บอกจริงๆอ่ะ dinner course อ่ะสามารถสั่งเป็นคอร์สก็ได้หรือถ้าใครมากินและอยากกินเมนูไหนแบบพิเศษในดินเนอร์สามารถถามทางร้านได้เลยถ้าเขามีของพอเขาก็สามารถสั่งแบบ à la carte ได้ค่ะก็เลยแบบอุ๊ยจริงเหรอคะแต่ราคาก็จะขึ้นแยกนะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าตัววัตถุดิบที่มาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะได้ถ่ายบางเมนูของ dinner course กับทุกคนค่ะ congratulation ทุกคนจะได้ดูทั้ง3อย่างเลยค่ะ ซึ่งคำแรกที่เราจะได้กินนะคะ เป็น gambas tomato กับ atún ค่ะเขาบอกเป็นทูน่ากับ olive oil แล้วก็เป็นกุ้งเนาะทางเชฟก็บอกให้กินทูน่าก่อนเพราะกุ้งมันจะมีความหวานกว่านิดนึง อันนี้ดีมากเลย ชอบมากคือเป็นทูน่าที่ยำมาเปรี้ยวเค็มและเปรี้ยวแบบเปรี้ยวชัดเจนแล้วข้างบนพอเขา top up ด้วย olive oil หอม olive มากชอบความที่แบบมัน olive มันมาแค่กลิ่นมันไม่ได้ความเลี่ยนมาเลยเพราะว่ารสชาติทูน่าคือแบบ สดชื่นสุดๆเปรี้ยวสุดๆน้ำลายคือแตกกระจายอร่อยมากแล้วเปลือกข้างนอกอ่ะเขาทำเป็นแบบบางกรอบๆคล้ายๆแผ่นเกี๊ยวโอ้โหเนี่ยน้ำลายยังไม่หยุดออกเลยเปรี้ยวมาก ต่อมาน้องกุ้งเขาบอกเป็นกุ้งกับ tomato ตอนแรกก็จะเลือกว่าชอบอันไหนมากกว่าแต่ว่ายากละเพราะว่ากุ้งก็คือ หวานแบบ รู้ว่าหวานมาจากเนื้อกุ้งแบบเจี๊ยบอะ แล้วกุ้งมันเหมือนสุกแค่ข้างนอกข้างในมันยังดิบๆอยู่มันมีความดึงๆอะ แล้วก็หอมตัวมะเขือเทศนิดนึงพอเขาเอาไปบดด้วยกันเนาะที่สองคำนี้คือต้องโดนชอบมากค่ะ ขอตั้งชื่อคำว่าเปิดทุกต่อม
จริงๆน้องกินสิ่งนี้ก่อนหรือเปล่านะ
ใช่
ฉันเลือกได้ว่าฉันชอบกุ้งมากกว่า
จริงเหรอฉันมันสายเปรี้ยวเค็มอ่ะฉันก็ชอบทูน่าด้วยชอบการปรุงรสของทูน่ามากทุกคนสั่งตัวนี้ก่อนรับประกันความเปิดทุกต่อม ต่อมาค่ะเป็นปลาซีบาสค่ะจากฟาร์มที่ชื่อว่าอควานาเรียเขาบอกเป็นฟาร์มออร์แกนิกเนาะที่มีวิธีการเลี้ยงแบบยั่งยืนคล้ายๆหมูแบบเมื่อกี้ที่ปล่อยวิ่งอันนี้เขาบอกว่าฟาร์มเขาเน้นเลือกปลาตัวใหญ่ เพราะว่าจะได้มีเวลาเติบโตและขยายพันธุ์ใน life cycle ที่เหมาะสมค่ะ
ปลาอารมณ์ดี เห็ดอร่อยเห็ดฝอยๆเล็กๆน้อยๆข้างๆอร่อยมากเห็ดอะไรอ่ะ
เล็กๆน้อยๆข้าง ผักก็ย่างเค็มๆเนาะแล้วก็มีกลิ่นโหระพาข้างบนแล้วก็ เห็ดมันเด้งดึงค่ะทุกคนคะมันดุกดุกดุกดิก
หอมมาก
หอมแบบกลิ่นพุ่งอ่ะส่วนผักดองเขาดองมาเค็มอ่อนๆแต่เลี่ยนได้นิดหน่อยแต่คำนี้อยากให้กินแบบแยกกันกินรู้สึกว่าอันเนี้ยแยกเห็ดกินแล้วเห็ดมันฟุ้งแล้วก็ตัวแบบพวกปลาก็ค่อยกินกับซอสที่เหลือรู้สึกว่าการมีโหระพากับใบผักชีลาวอ่ะพอกินรวมกันแล้วกลิ่นมันก็แบบฟุ้งมากๆถ้าใครคิดว่าฟุ้งกันไปก็แยกๆค่อยๆแยกกินแต่ละส่วนกินค่ะล้างปากด้วยอารูโกราก็เลยเปิดอารูโกราคือ rocket แม่มาหนูชอบ rocket มันรสมันมีความเป็นเมลอนแบบไอติมหวานอะแต่หวานใสๆหน่อยนมๆนิดๆพี่ผู้จัดการเขาบอกว่าเนี่ยเสน่ห์ของมันคือมันจะไม่ค่อยไม่มีกลิ่นผักอะซึ่งไม่มีจริงๆถ้าไม่บอกก็จะไม่คิดว่าเป็น rocket ฉันเข้าใจแล้วทำไมฉันกับพี่แววคิดว่าเมลอนมันคืออะไรคะพี่แววตระกูลเดียวกันแตงกวาค่ะเขาเชฟเอาแตงกวาไปคลุกกับคาราเมลมันเลยเป็นรสหวานแล้วก็หอม ฉันคิดว่าเป็นเมลอนเลยเพราะมันหวานเนาะนั่นแหละมันคือแตงกวาค่ะสดชื่นค่ะ ล้างปากได้ดีไปต่อเพราะเป็นแตงกวามันเลยแบบกวาดได้สะอาดดีอะ ต่อไปเป็นเมนูลูกรักที่ยังไงคะมาที่นี่อยากขอให้สั่งซึ่งจริงๆปกติเมนูเนี้ยนางจะมีแบบเป็นตัวหนึ่งด้วยแล้วแบบขาย 1,700 กินได้ 2-3 คนแต่อันเนี้ยอยู่ในคอร์สใช่ไหมนางจะขายเป็นคำเล็กๆค่ะ ความพิเศษคือนั่นแหละอายุน้องแค่3 week เท่านั้น ความอร่อยอยู่ตรงนั้น แล้วเขาบอกว่าความพิเศษที่เหลือคือว่าเกิดจากการหมักของเขาเองเขาบอกเขาแบบ process ตัวนี้มันเยอะมากจริงๆอยากให้ไปกิน ซึ่งจำได้เขาให้เรากินแล้วชอบมาก น้องคือ suckling pig ที่แบบ มันมีความเอเชียจริงๆที่คุณบอกอาหารสเปนอะ
หมูหันเนี่ย
จุดเด่นคือ
หอม
นุ่ม นุ่มแบบตั้งแต่3 เดือนอะไอ้3 week
ก็เหมือนเรากินเด็กมันก็จะนุ่มเอ๊ะหรือเด็กมันกรุบกรอบนะ
หนังปกติหนังหมูหันมันจะกรอบแบบชัดใช่ป่ะแต่นี่มันมีความคือแบบเจลาตินนิดนึงมันดึงๆนิดนึงอะแต่เนื้อคือแบบ
น้องได้วิ่งเล่นดูโลกมาแค่3 วีคมันจะให้น้องมีไขกล้ามเนื้ออะไร
ยิ่งพูดยิ่งบาปแต่ว่านั่นแหละหอมมากอร่อยมากแล้วก็หมักมาอย่างดีเค็มหน่อยๆในเนื้อเนาะ ครบทุก combination ช็อกโกแลตโยเกิร์ตแล้วก็เบอร์รี่ แล้วก็แพร เค้กช็อกโกแลตก็คือเป็นเค้กช็อกโกแลตเนื้อแน่นๆหน่อยแต่เนื้อละเอียดนะ และที่ชอบคือว่านางตัดเลี่ยนช็อกโกแลตด้วยโยเกิร์ต และหอมกลิ่นเชอร์รี่กลิ่นแบบเบอร์รี่ขึ้นมาชัดมากๆเพราะกลิ่นผลไม้ทำเป็นพิเศษแล้วว่ากลิ่นมันลึกอ่ะ ขอกินแพร แพรหอมมากมันจะค่อยๆขึ้นกลิ่นมันหอมแบบหอมสว่างๆอ่ะกลิ่นแพรก็ดีมากอร่อย ถ้าตอนนี้ที่กินมาชอบจานไหนคะ
เรากินอะไรมามั่งอ่ะมันเยอะมากเลยจำไม่ได้แล้วอ่ะถ่ายรูปได้ไหม
1 olive oil ชอบมาก2ชอบกุ้งค่ะกุ้งแดงอร่อยมากแล้วก็ชอบอีกคำ
ชอบกุ้งแดงแล้วฉันก็ชอบอันที่เป็น pork tartine อ่ะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าแบบหรือเพราะเราหิวอยู่นะมาคำแรกมันก็เลยมีความแบบ รู้สึกแบบได้อรรถประโยชน์
คริสต์มาสคอร์สได้อีกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ
So here is where the products we use for Terra. Every 3 months we change the supplier.
ที่นางบอกวัตถุดิบนางส่วนใหญ่นำเข้าหมดเลยใช่ไหมก็จะมีให้ดูแว่นแควนว่านางเอาอะไรมาบ้าง และทั้งหมดนี้คือสเปนค่ะทุกคนค่ะฉะนั้นฉันกำลังทำการบ้านอยู่ฉันจะไปเที่ยวสเปนคิดเองว่าจะได้ไปเร็วๆนี้เพราะชอบความเค็มไง ก็ศึกษาว่าที่ไหนอะไรอร่อยฉันปักหมุดตามนี้เลยชอบมาก นี่แกมบัสมาจากที่นี่เกลือมาจากเกาะนี้ น้องเกลือที่เรากินมาจากเกาะนี้น้องหมูโจโซเลโต้มาจากตรงนี้น้องปีนภูเขาอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนคะอุ้ยแต่อันนี้อคอริน่านี่คือปลามาจากที่นี่เกาะนี้ใครสนใจเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางด้านอาหารเชิญค่ะ
5 gram, Tierra, Nakap.
สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
Feliz Navidad, Año Nuevo. Adiós.
น้องหมู baby ของมาม่า
จะไปเรียกเขาว่าหมาม่าเธอกินเขาเธอจะมาแทนตัวเองว่าหมาม่าได้ยังไงเธอ
พันธุรัตน์คือฉัน
นั่นคือนางพันธุรัตน์
มาเชียส